เดี๋ยวกลับไปนวดหัวเข่า
มียาหม่องน้ำครับ
บอกให้ฟิตบอกให้ฟิต
เสียงเพียวอิ้ว พี่ๆเชิญนวดกันตามสบายเลยครับ น้องจะนอน
ขอนอนอย่างเดียวนะ
<laughs> โอ้ ยี่ พี่แมวถ่ายถัดไปเรื่อยๆค่อยๆถัด
ทางเป็นเงาเลยอ่ะแมวขัดมาให้ตลอด
<laughs> ผมไม่มีที่เหยียบเลย <laughs> พี่แมว
มันลื่นเยอะ
ไถจนลื่นเลย ผมล้อเล่นนะพี่ แต่ผมพูดไปจริงๆ
โอ้ยมองเห็น
โอ้โห โน่นอ19ครับ สีสันกลมกลืนจริงด้วย
พี่ออสย้อนกลับมารับด้วย
เห็นไหมครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับ
กลับมารับด้วย
พี่ออสกับน้องคนนำทาง
เนี่ยมารับแมวด้วย
ไวมาก
ทิ้งกันได้ไงเนี่ย โอ้
ทริปนี้อนาถาทัวร์ featuring กับออส19อุ้ยลื่น
ดูดิคนละยอดเลยเนี่ย เห็นเปล่าน้องผัดลงมาเนี่ย
สวยจริงครับที่นี่
หาก็ไม่รอเลยคนนำทาง